ใครใช้บัตรทองดูด่วน รัฐประกาศช่วยเหลือแล้ว ติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือด่วน รับเงินสูงสุด สี่แสน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เบาใจ สิทธิบัตรทองเสียหายจากการรักษา ขอรับเงินช่วยเหลือได้ ประชาชนที่ใช้สิทธิบัตรทอง แล้วได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาล ซึ่งไม่ใช่พยาธิสภาพของโรคหรือเหตุแทรกซ้อนของโรค มีสิทธิได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น โดยผู้ได้รับความเสียหาย ทายาท ผู้อุปการะ หรือหน่วยบริการที่ให้บริการ ต้องยื่นคำร้องภายใน สอง ปีนับแต่วันที่รับทราบความเสียหาย และจะได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ดังนี้ ประเภทที่หนึ่งเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรได้รับ สองแสนสี่หมื่น ถึง สี่แสน บาท ประเภทที่สองพิการหรือสูญเสียอวัยวะได้รับ หนึ่งแสน ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ประเภทที่สามบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยเขียนคำร้องประกอบด้วย ชื่อนามสกุลผู้ได้รับความเสียหาย ความเสียหายที่เกิดจากการรักษาพยาบาล สถานที่ติดต่อผู้ได้รับความเสียหาย ระบุภาระที่ผู้รับบริการต้องรับผิดชอบ พร้อมหลักฐานประกอบได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน หรือสูติบัตร หนังสือมอบอำนาจ หลักฐานแสดงข้อมูลที่อาจเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา สามารถยื่นคำร้องได้ที่ หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในจังหวัดที่เกิดเหตุ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กทม เขต หนึ่งถึงสิบสาม หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ